คุณน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ สร้างสีสันความสุขให้กับพวกเราก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของพิธีมอบรางวัลอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับการแข่งขัน The Mall Badminton Championship สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ รางวัลชนะเลิศลำดับที่ หนึ่งถึงสาม จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศเงินรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณนะคะ และในช่วงนี้ค่ะดิฉันขอนำพาทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบรางวัลอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับการแข่งขัน The Mall Badminton Championship สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มจากรุ่นอายุต่ำกว่า เก้า ปีในรุ่นแรกนะคะสำหรับรุ่นอายุต่ำกว่า เก้า ปีค่ะถ้วยรางวัลชนะเลิศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณวันเพ็ญสุวัฒโนดมค่ะ ประธานสโมสร badminton จังหวัดนครราชสีมาได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า เก้า ปี รองชนะเลิศอันดับสองพระเดชาอุดมหันษากุลจากแบตดอร์กับพัสมนวัชรประภัยพันธ์จากทีไทยแลนด์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรัชชัยว่องไวจากบ้านทองหยอด ชนะเลิศเตชะพัฒน์สิงห์ยินดีจากไซวงสปอร์ตค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยค่ะ หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า เก้า ปี รองชนะเลิศอันดับสองมิลินทนอัมภัยจากยูนิแมทกับชุติการวรรณสุภผลจากบ้านทองหยอด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งพิชยานินจำเนียนจาก อาร์ ซี เอ็ก ชนะเลิศชนิสดาแหวนทองคำจากอินดี้
ขออนุญาตนะคะให้น้องๆขยับขึ้นมานะคะอยู่บนแท่นของ winner แล้วมองกล้องกลางค่ะพี่เป็นของกล้องกลางก่อนนะลูก พี่เสื้อแดงที่อยู่บนบันไดนะคะทุกคนยิ้มแล้วมองกล้องกลางค่ะ ยิ้มสวยๆเลยค่ะลูก
ชายคู่อายุต่ำกว่าเก้าปี รองชนะเลิศอันดับสองรวินชูชัยศรีและภคณัฐอัศวะพงษ์โชติจากบาซี่และบ้านทองหยอดกับสรวิทย์ชื่นคุ้มและพระเดชาอุดมหันษากุลจากเจพีอะคาเดมี่และพัทรอ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรักชัยว่องไว และธนกิจอรุณรัตน์จากบ้านทองหยอด ชนะเลิศเตชะพัฒน์สิงห์ยินดีและวรพัฒน์แสงวณิชจากไซรุ่งสปอร์ตคลับ
เด็กๆอยู่ที่ท่านของตัวเองเลยค่ะลูกโอเคค่ะทุกคนคะมองกล้องของพี่ปิงนะคะพี่เสื้อแดงนะคะ เด็กๆยิ้มหล่อๆเลยลูกมองพี่เสื้อแดงที่ตรงบันไดครับยิ้มครับหล่อๆเลยครับ และขออนุ อนุญาตนะคะกล้องคุณพ่อคุณแม่นะคะนับสาม สองหนึ่งยิ้มค่ะ โอเคค่ะลูกขอบคุณค่ะเด็กๆขวาหันลูก
หญิงคู่อายุต่ำกว่า เก้า ปี รองชนะเลิศอันดับสอง มิลินพลอำไพและชัญญาณสุทธิวงศ์จากยูนิแวคกับพันนาราภักดีโชติและนภชาโชคสกุลทองจากโบดี้คอร์รองชนะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งพิชยานินจำเนียนและสุพิชยาปาตันจากแอสซีเอและ badminton จังหวัดลำพูน ชนะเลิศณัฐดาเกิดกิติยาและชนิสดาแหวนทองคำจาก เจ พี อะคาเดมี่และอินดี้
น้องๆขยับเข้ามาชิดกันนะคะมองกล้องกลางพี่เสื้อแดงที่อยู่บนบันไดเลยค่ะลูกไม่ต้องขึ้นแท่นค่ะขยับมาชิดๆกันเฉยๆลูกโอเค อยู่ที่แท่นตัวเองที่เดิมนะคะเอามองกล้องกลางค่ะพี่เสื้อแดงบนบันไดนะคะนับสามสองหนึ่งยิ้มค่ะลูก กล้องพี่ๆสื่อมวลชนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เด็กๆมองกล้องคุณพ่อคุณแม่พี่ๆสื่อมวลชนนะคะนับสามสองหนึ่งยิ้มค่ะ ค่ะณโอกาสนี้ค่ะขอขอบพระคุณคุณวันเพ็ญสุวัฒโนดมประธานสโมสร badminton จังหวัดนครราชสีมาค่ะลำดับถัดไปค่ะรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีถ้วยรางวัลชนะเลิศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเรียนเชิญคุณชดาลงวงด้วงผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาให้เกียรติในการมอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี รองชนะเลิศอันดับสองธนเดช กีมาลัยจากยูนิตี้อันรวินกับธีรวิทย์แทนจาจากแบทดอร์ รองชนะเลิศอันดับสองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสุภวิทย์เพชรวารินจากเทศบาลบุ ท่าข้าม ชนะเลิศวรดมสกุลฝังจากซีอาร์ badminton ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยนะคะ ขอให้น้องๆนะคะมองกล้องไปที่พี่เสื้อสีแดงนะคะ ยิ้มหล่อๆเลยนะคะให้กับกล้องที่กล้องเสื้อสีแดงค่ะ
นับสามสองหนึ่งยิ้มค่ะ เรียบร้อยค่ะ ท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีด้วยกันนะคะน้องๆมองกล้องคุณพ่อคุณแม่นะคะนับสามสองหนึ่งยิ้มค่ะขอบคุณค่ะลูกเชิญเลยค่ะ
หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี รองชนะเลิศอันดับสอง ณัฎฐ์วรินสมานราษฏร์จากบ้านทองหยอดกับยาดาวีหนึ่งเกตเตี้ยจากที่ไทยแลนด์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งณัฐธิดาบุรมาจาก บี จี Sports ชนะเลิศสาริสาจันแพงจากเทศบาลเมืองท่าข้าม
มองกล้องกลางนะคะพี่เสื้อแดงบนบันไดค่ะลูกนับสามสองหนึ่งยิ้มค่ะ แล้วก็มองกล้องพี่พี่สื่อมวลชนและคุณพ่อคุณแม่นะคะสามสองหนึ่งยิ้มขอบคุณค่ะลูกเชิญเลยค่ะ
ชายคู่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี รองชนะเลิศอันดับสองธีรทิพย์ทองมาจากเทศบาลพิษณุโลกและสุภวินเป็นวารินจากเทศบาลเมืองท่าข้ามกับกิษกรชัยตีวงศ์จากแดนล่าและภูมิภูมิใจกว้างจากบ้านทองหยอด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งวรดมสกุลฝังจากซีอาร์ badminton และอัครินทร์องค์วิสิทธิ์จากซาตี ชนะเลิศธนเดชกิจมาลัยจากยูนิตี้แอนด์รวินและพีรวินแพงจาจากแบทเทิลดอ ขอให้น้องๆนะคะมองไปที่กล้องที่เสื้อสีแดงนะคะยิ้มรอเลยนะคะที่วันนี้เราได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศนะคะและที่สามนะคะ
สาม สองหนึ่งเรียบร้อยขอบคุณค่ะมองกล้องพี่ๆสื่อมวลชนค่ะคุณพ่อคุณแม่ลูกนับสามสองหนึ่งเรียบร้อยขอบคุณค่ะลูกเชิญเลยค่ะ
หญิงคู่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี รองชนะเลิศอันดับสองพรพิชาพิริยวัฒนโชติจาก badminton และการสุริยพงศ์จากเทศบาลเมืองชลบุรีกับกุ้งแก้วกาตานีจากชลบุรีและณัฐธิดาบุรมาจาก บี จี สปอร์ต รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการฤทัยประเสริฐเพชรมณีและnatwarinfanfanจากบ้านทองหยอด ชนะเลิศสาริสาจันแพงจากเทศบาลเมืองท่าข้ามและณัชนันท์บัวจันทร์จากบ้านทองหยอด
เด็กๆขยับชิดเข้ามาเลยนะคะขยับดึงชิดกันเลยค่ะลูกทุกคนค่ะมองกล้องกลางที่เสื้อแดงนะคะ มองกล้องกลางนะคะสามสองหนึ่งยิ้มค่ะลูก เรียบร้อยขอบคุณค่ะ และณโอกาสนี้ขอขอบพระคุณคุณชดาลงวงด้วงผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ในลำดับถัดไปค่ะเป็นการมอบรางวัลสำหรับรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ